ก็มึงฝั่งนี้ไง อ๋อ ฮะ ฮะ ต้องใส่สลับฝั่งกันเหรอ โอเค นี่เหรอครับอาจารย์ ถ้าเป็นครับครู
เดี๋ยวข้างนี้ข้างมันจะค่อยเดี๋ยวเข้าให้
ใช่ แล้วก็คู่ต่อไปสีต่อไปมาไขว้กันอ่านไปไขว้ให้ดูหน่อย
ยังไงครับครูสีอะไร
อ่ะจิ้มส่วนเข้าไปลูกทั้งสองอันแล้วหนูก็ดึง
เป็นดาราเหรอเบล
อ่ะนะคะอ่ะลองดึงพอดึงเสร็จ มันก็จะกลายเป็นขั้นบันไดขั้นที่สองก็เป็นเบสคู่ที่สอง
มานี้ใช่ไหมครับครู
อ่า เนี่ยมันก็จะได้นี่แบบนี้
แป๊บนึงค่ะขออันนี้ก่อน
นะคะ แล้วเสร็จแล้ว คู่ต่อไปก็จะเป็นสีเหลืองสองอัน
อาจารย์
แล้วก็เป็นสีนี้สลับตำแหน่งได้
อ๋อโอเค
อาจารย์คะ
หรือจะเป็นสีนี้สลับตำแหน่งก็ได้
ค่ะ
อาจารย์แบบนี้ถูกไหมแล้วก็ดึงเลยเหรอ
อ่ะเสร็จแล้วก็ใส่เบสกับน้ำตาลสองฝั่ง หนูใช้สีแดงใช่ไหมลูก สีแดงหนูก็ใส่สีแดงไปสองฝั่ง
เบรกกับน้ำตาลคนละสีใช่ไหมคะ
แต่ถ้าสีหนูไม่พอหนูใช้สีเดียวกัน แต่ใส่สองเม็ด อ่ะก็จะใส่เป็นแดงสองเม็ดไปแทนเบสกับน้ำตาล เออโอเค
อาจารย์แล้วเอาเอากี่ขั้นนะครับ
ให้มันเท่าๆกัน
ถึงปะล่ะ ถ้าไม่ถึงสิบก็เอาเท่าที่มันได้ลูก
ได้ครับ
เขียวอะ
อ่ะเขียวกับชมพูเสร็จแล้ว ไม่ไม่
เขียวเขียวฝั่ง
เขียวหนึ่งชมพูหนึ่งฝั่งฝั่งละหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าใส่ อย่าใส่อย่าเพิ่งใส่ไอ้เหี้ย
มันได้แค่นี้เหรอวะ
ก็จะเป็นอย่างนี้
แป๊บหนึ่ง
มึงอย่าเพิ่งรีบอาจารย์สอนอยู่
อ่าจ้ะแล้วหนูก็ดึงดึงไปให้สุด มันก็จะกลายเป็นวงแหวนวงที่หนึ่งอ่า ก็จะเป็นคู่เบสคู่ที่หนึ่งคือสีน้ำน้ำเงินกับเหลือง แล้วก็คู่ที่สองก็จะเป็นเขียวกับชมพู ส่วนข้างๆก็จะเป็นน้ำตาลกับฟอสเฟต
แล้วเราก็ทำแบบนี้วนไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ